มาสุง้งแ่กพี่ย้องบริหารานทกัันดว,วันที่หหรือทุนหาปีคริสสองเหงสาวหาค่ะวันนี้ทุกันนในวันนี้ไดีมอบรองสี่พ่นาสิบป,ปังดึกโก,กักังและจุมเอลส์ีผีโคคิววันให้เมื่อวานน้มีความคอหนึ่งในะโคเขียวเตรียมเป็นหลีกมาก đó là vì điên phu còn ăn tiêm thịt tươi nữa quý gà ngao lai này po tiêm thì dị đằng tiêm thịt tươi bền giờ quân mương tỳ khu còn lấy tiêm thịt măm làm ra này thổi nặng quá trái thổi nặng quá trái trên ra sum แหล่อะไรไปขันขันไทยๆโดยดองจุ่มเหยียบกองโกางเขาเจาะขนลังให้อัวถึงกว่าดั้งแสงเกี้ยวส้ำว่ากุศมเสียนดาสายตัง้งป้อนในเดียวมาปีกันเดียวยาวเพื่อความมั่วเวมือว่าในในเอลไอพีพีโคเขียววันให้สำหรับว่าถอยนังก็ใจ ควายหนเกาะใจเคยว่าฮ si ้อนปินสิตะเก็บขี้จริงได้คือไดติกดอตอสู่เต็มที่เต็มทวนจอมน่ะคือข้อสองการมาเป้กะลิงเป้กะลีถวยหนเกาะใจเป็นได้นะความพอได้เอาลีหลังไว้ได้ว่าหลายนี่คนดังนั้นมามากซะคบเกี่ยวล่ะว่าควายหนเกาะใจ เพรามาด้วยเนี่ยมันเป็นการซุ้มสิบก๊กกานปิ๊กอองติ๊กอ่องมนันเหี้ให้โคเขียวขัดยานน้ำหมากสีโป๊ะโคเขียวอ่โช่อถ่ยน้ำก็ใจอ,ออกมาหลับนำ้ำมันเหมือนได้เป็นที่อีกโลกหนึงหน่งเทียงไหรหนึงหน่งเทียงป้ายหนึ่งก็รู้ปีหน้าปันแหงนั่นไงหันกันอยู่ดีว่าซุ้มสิบติ๊กอ่ำเปรอะไล่ปลายหลักน้ำพื้นดี เขาได้ยังออกมาว่าปางทีในได้โคเขียวมีดองตัวซุ้มเปียกโกาะและมากเกิกว่าสิบสามเกะในเชียงเมื่อวันที่เช้าเก่าแน่อันลูกก็เป็นโคเขียวอันหมัดก็เป็นโคเขียวอันซุ้มแต่ปางเช้ากิ่หลังที่ในก็เป็นสิแดงคายและสีผิดวกาสมาราว่าเขาถอยหนังก่ใจ เอาบวางพอาในสินได้มาเตรียมต่างลานี้กันอันนี้ก็ดีอ่ะไหมวันดีสิโปออกมาหลับวันมืันได้ว่าเฮาคนเมืองได้หาเจ้ากินขําเป็นปอในหน้แม่นะจุ้มแม่กองจุ้มเหล่ามาก็กะไรอยู่แต่อานาคตเากากะไรของเขาเฮาคนเมืองได้ดีลัดสังไหลดีอุบสังไหลดีเฮ็ดสังไหร,ไหร,ไหรจะมีกองรู้ chung tay ho biến chung miệng cỏ khuyên lòng khuyên lòng ma hết kịch là phẩy trong nhung trong nhộn trên đà trái đang ở quả trên này cô càng thấu dân mặt tiếng phản tay cả nàng quý Hậu quân mừng chẳng hết tình ý anh à này đều quân mừng đi xí bộ khảo là gì này anh quân mừng là tăng tỷ quân mừng này พ่อเขาเลี้ยงเขาสิบไต้ก,ตก็คาเอสิต้เป็นตัเป็นตนคนมืองเลี้ยงเขาสิบไต้ก,ตก็คาเสิไตน่นั้นมีเห็นมีเฮงสิ่หลแก่เขียงเลี้ยงเขาสิบไตนี่ก,ก็คาเสิดไตนั้นเหตุการ,รณ์ที่าวบ้านเมืองนีดยาบีกลุ่มหาบ้านมามีสุนตูนาเฮนเจ้าเก่ารถรดหลดกาเกา,กา,กาเฮนโจดเหว่าหน่ลางนางนี้ Mân găm gong con ha kim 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 gana quy gôn mân con liền khó sang của của là. Quân mừng kuzy ku rong manh hầu gôn mừng mê khao kim inh hiệu ta pianina ta wan mừng nơ ra kia kia chị tay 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 sức tay mình làm bằng tay nên lọc cái làm cuối sáng tiền lọc ngày khảo qua này đi bị đòn ngọc lại lại thì làm tiền vào trên này mưa ban này vẫn bị khảo ma vào tăng bong chủ lệ vô chúng bạn hay ép hiền gì gì em quân nhịp cắm bong chủ đang lại này nè này bị vào ลาว่าให้โคเขียวและโคกันอยกันยาเตมีเรื่าสนาปัญหากันขึ้นอยู่ตีพอดีมันกำหน่งก่อนแนี่ยพอเข้ามา้วยข่าวอันไหนแลลองตั้งว่าโคเขียวอุกันดังโกกันคนจัดนัันเลียบตีอุกันไ่โคเขียวก็เลียบตีเมื่ออยู่ขึ้นตีอยู่ตีเช้า กุกแจขอจการอยถวนปันก็บตีรการโตอีดอ้นาเชนนป้อมการโตสี่แมืออยู่ขึ้นจนในเนี่ยก็ตียากูกแจลำโดยปอกรสองมันจะเปี่ยเมื่อเปียกพ้นลงดังหรืออกันเยาว่ากันโตกันเยาว่านี่ยก็มันเปรองดีอยู่ก็ด yeah ีเสียนปลายวุ่นเฮ็ดสังลา สือหรารสัตปะปาเตรียมแะได,ด,ดูเดน,น,นื้อดูเลือดเตรียมอะไรแบเดื้อดับย่างย้อนคุนเทากุนกีเอาจีเสียงเอาดูหลังคุนคคคไต่เสรแลหากินเฮ็ดเครเื่องไม่เครื่องมือจะได้เนี่ยกันโตในมันดีดีสุดเดียวกันโตกันได้เป็น้าออกติย้อนทางลาในก็เป็นตะปีป้องสู้หนงกันอยู่เนื้อจุ้มมหาเม็เหมือนกันเป็นอวยดีกันปีนลหน้าต่ไร quá trời livestick sẽ kịch hầu xâm nhập này ai cần thì ai mực hai giang tức năng âm lại sai trái nên livestick phá miệng cầm kéo khâu kiểu hiểu người cả năm mươi sáu âm chuẩn lực làm hệ quản lý quả tăng sáng kiểu sinh sinh một ngày hiểu người cả làn này mọc lại đã hiểu đến tức là một nhận này มันมเป็นลายนี่กูก็ว่าตัวไดยอนผักเจ้อไหนเอาไว้คนเมืองสีพอน,น้ำบากเขาลาบะสังกกังปิกหมอกหนึ่งปาดหนึ่งมุ่เจ็ดวันเจ้าใได้ไดขอดถึงว่าวานให้ตี่ได้เดเี่ยยู่ยมายืดดีลวก็ปานว่ายืดทีลวก็ปิวกว่ายืดดีลวก็ไว้หมดขาไมสิขีโกกังเขาปีนะรคเมืองเด็กเขายังหมวูวุ่นหมูเจีนใจ anh này yêu đâu, bảy tuần sau sỉ chỗ mông này, hao hoa sỉ sòng mông, cảm văn léo mất, là sẽ vẫn lắp bảng tay, sứt tay này, anh cho mà cầm còn sỉ kiếp khoản nhân phở của ta kháng tang sỉ mọc, hà cái nan cái lỗ, khoảng gần con này anh đây tiền sau sáng đó, tất cả quân mương hà chín chi อันยังหาย,ยสิไต่เัียเดียสิงยงใจยานาลอง,องว่าว่าสิไต่เดียวหวานอามึงปัลลันก็เขาอ่ำบ้วนยานาลองอันสิไต่แก,ก่มา,านนมของบางกลุ่มฮะลาว่าเฮ็ดตาคนดังน้ำสูบคนมึงดิเลยสร้างขวัญดิเลยฮู้นาเกียเข้าคานั่นเหมือนก้นใจคุยเหมือนคายกุยฮู้ยาวันมือน่อไดร biến sữa, biến mèo ha, biến tằm teo ha, thuyền ha, ẩm ngân cổ, biến bằng tai, mình rằng cố gắng họ láng anh uy như quân mừng phỏng giấy ạ, Long ạ, à, mừng loa leo con khổ để xíu đây để vào nào mừng bàn đất họ ẩm nón phắn mong hàng họ ẩm vua leo, sau vào mong ủ cổ, mượn bằng tai mong hành, mong hàng bằng ความตาก็มีอ่หางอะไรหางมันพอดยะถ้ามันมีหนอมันก็มีแหละเหมือนโบเกียงนะั่นพี่น้องเขาว่าโลกจอกมองหางคิ้วในประเด็นปีนกว่าไลยเหมือนหนันงคนมึงเสียงใจจอมจุม่มเนี่ยกองได้คิดดูเก่ายังอ่ำลอัดซ้ำเดี๋ยวให้ถือมาเจ็ขีบนคนมึงมาเอาผมลงมคนมึงเลติ๊กเอาผ่านหามือเนี่ยอันนั้นก็มันมีวันมันกเตียวไง จาวาลา,วาเดียวเคยเฮียงใจตกสินั้นเนี่ยก้นสีปอกเขาเร่งเขาลันมาเขาอุกันยืดกำเดียวไปเนี่ยป่างเดียวเหลียวเพียวควยยองยอยแบบโดกซุก้มตายย่างเปลียดกโกสมม้สัมาเจ็บแทงซิวสักรายถอยถยน,น,น่องเลิกบุนดีโคเขียวสามารถตื่นหนาสีจ้อยหาขันเสลานีก้นเมื่กว่าเฮาถอยหนักลูกกุนใจลองเต้มานแน่ การซึงกงอะไงผาเลีย,ยสิผายก็มันปี้ผาคัดปีขัดตายสิผก็มันอยู่รอดอยู่ได้ลองปี้ในป้อมหมู่นเป็นสภาว่ามันลองซุ้มก็เหมือนกันเมื่อเชาเก่าเปินปีเขาต่อมาเขาจำปีเป้เหมอนอยู่คุยลองปี้กันในมัน็นเศษไหนมันมัน,มน,มนค้มจูกเกียร์ ว่อ้าิยวไมยอมทขาเนเขาขาไ้ถอยนี่นังกอใจสุดดีว่าไม่งต้จะนั่งเขาจีไหนามาหูวก่อนจะไหเมียก่องก่อน้งไหป้วนเมื่อังอยู่จำเขานั้นเขาวกัสสงวนเขาีนิ่รืกว่าจาไม่เขยวเขาสายลมคำเหลืองเขาทีไห้ ตอนไหนชอกตีนอยู่ห่าตอนไหนเงินบคำอันนี้เก็บขวัญมาดีตคนเมืองจะเหนียวห่าเนี่ยยังปีนอ่อนอะไรอันนั้นจะว่าใครว่าสิ้ในใจซึ่งต่ด,ดิบนดึกระว่าเอาเมืองอันว่านั้นมันจะปุ่งจามให้ก็ฮือหวยซึ่งแต่ดเดียวขึ้นเพียรลิ้นเอาขึ้นวันเมืองไหนป้อปุ่งจามไห้ในในมันออก ออนไลน์เนี says, right ่ยม like ันออกในตาเดียวหัวไปติ้นหัวไปติ้นเอาติ้นไปกลางเขามันออกมันบอกอยู่ไล่ดรอปลาย่อยไล่เก็บผย้อนกลับเนี่ยสมอบันรุ่งแรงนั่งดีเขาเหรเงาจุ่มเหรอในการนั่งด้วยการเอาขึ้นเพียงนี้ให้มันออกเนี่ยเฮียกเมืองเขาคู่อันเข้ายำยองยองอิดยองอ้อนยองพี่ยองก้อนเสพปัญเางจุ่มนั่นเลยจุ่มนั่นเลยปัญเฮงสิได้ điều này quân mương này vẫn không thay đổi, họ hàn, ma họa, hoặc khủng, văn bội, ha, trên này, yến thảo hoa, bản đa mù mông, lề hậu cao sâm, trời ơi, thảm à, vẫn không biến mất bì sì bò đen, bằng tiêu, mút, bay mút, xoang mút, quân lộ nam nữ bao lai ủng cắn, cắn đau, cắn khinh, sỉ โกกังถึงดีแล้วก็อยู่ที่นั่นแห่โคเคียวถึงที่แล้วก็หเมื่ออยู่ขึ้นที่นั่นแห่ก็มันเป็นการการันโตกันขึ้นเมื่อหนังมากกว่ากันโตกโกเข่โกกังถึงดีคุณน,นี้ก,กนันโตก็เลยว่าเอาลองดีสิได้อบุบ่นน่ะยืนเดียวเนีอตัวใหญ่ไม่เห็นปีนารัหลายว,นวนันโดยเขี่ยเพียรินเยอะเฮ็ดจตระหนักปัดบางคุณคุณมิงสองหก đối long này thì là siêu là cố gắng thoải thoải này thoải đi là thoải nâu viên quên ẩm này thoải nâu vứt đi anh này quên à hâm ha sì pho ha phải nâu viên là siêu ha xem gì thằng thoải đi thoải nâu viên là cái bọ một gà có mình bị họ โอกาสมาหายกาับีะเวียงเคยไป่อยแต่ละครวอ,อยมันหลบปีเลยมนันสมเคยเวียงอย่อยพอพึอ่งยินเสปอย้วขึ้นวันในเวียงมันก็ดลบ่อยมนันก็เคยเมื่ออยู่ขึ้นย้อนเป็นดึงสีงไปเป็น,น้าเป็นดาเสียดาปูจูกันีลาเิื่อจอมเก็บขอนย้อนินก็เลยมนันจะเป็นอยางนั้นคู่ดีในเสียเมื่ออยู่ขึ้นปีดอนแเออดีนัมม่นสมเป็ไเด อันนั้นก็เลยเป็นลาซิวในก้อนกันโตเอาลงนอี้นะสุมกุกันปีสี่ป้นี้ก็เมื่อวันที่เช้าเก่าใก็กันโตขึ้นเอาลงนี้สิได้อุก,กันเียเฮาย้อนเมื่อปัอ่นขึ้นยีนว่าคนหนุ่มร่งหนุอุก,กันมันก็จะไลม่มันให้เงยหนังเกาปีหนา้าลันไรอันนี้นเรียกว่า พังติกสังสอนกูก็ได้ตยวกอนพังติกสังสอนเนี่ยเขายันในฝันในในยินดีะลยเอขียเป็นเยอะยันมาเที่ยงซึกดาเขาดึกเวียดนามหลายวันกูเขียได้ก็เป็นสามหมื่นกูกับคนมึงเขียนูหันจอมในี่ยเราขี่ได้เป็นกูเสียงกูดาวมึงแค่เขาลงไปว่าขี่ได้สามหมื่นหลายวันเลยนะ เขาบอกติ๊กเวียดนามเวียดนามเขาปิดตัวไอ,นนอ,อเวียดนามก็ตายเอาไว้เหมือนกันอันนี้ปา้งติ๊กสั่งสอนสิบสิบแล้นขีก็เอาทรายออกมาเป็นปีสี่ป้อนไอ้ก็จะเรียกว่า,วาต,ตาุกตาปั๊บติดสั่งสอนในก็เลยว่าเอาความข้อละเสรีล่ะว่าสั่งสอนหนาเนีย่ยเพราะปัป้งขึ้นคู่เขียวอันก็ว่าลำนั่นแหละเป็นการสั่งสอนไว้นะสิบสิบในตัวก็ใน,นเธออ่นนานกูกะเอาของ กูกังเองขีดด่รถขีก้ามาัั้หลายต็อเาไม่ยำนับยํากันพ้องด้วยถิ่งกันพ้อหน้าสั้งว่าอํำนับยัสารคดกู้ก้าเขาแท้ปอบปอบที่สองในจงถึงวันให้เนี่ยเป็นเคยหลอกเขาใชปีเด้อีปัญหายเป็นสนานีมาในกูกดดวงอย่างมดเลยลนะตัววันที่เช้าเจียดยสารเป กากูกาสองลำลดคืึ่งสองลำขี่มาลังนำใหม่มายาขี่หลังคูเขียวคู่เขียวว่าความไฮะนั่งแค่้งเดิมสั่งมาสามพันกว่ากูกามาเขาเกว่าหลีกว่าด้วยหน้าการคู่เขียวกมปันกว่าเสือรัสัตว์ปะเดจะทิ้กันนะนั่นกูกการผโพอจะเสด็จออกกว่าวันโตมากกว่ปีมันคู่เขียวปั่นมุด ก็ได้หนลำบากได้เออได้ลงองการเปลี่ยนมาก็อันไหนปีนองไหวันดาวันตาันเขาดีกว่านาตีเลยกว่ากิดหลางเลยกว่าเวียงเน่ยัอย่าดีมากหามตามเขาอย่าไปอยู่จำามานจะเอาขามันมาอย่าไปฮ็ดโก้มาสัตติกูกานให้มันฝังกูเขียวที่ไหนตุ๊กเขียววันเดียวไหนซิมไหนหมดปีนอ่เขานเลยพอดึกหูมาแมหวยถึงวันให้ยัละ

tập tin hay bỏ quẩy tập na sai bỏ đẹp cháu mày chiếu bởi phạm biệt mình ngay à hoàn chương xăm hòa bán ngạc xăm hòa bán hung có tiệm vùng cá lắm con lắm ba này tiệm lắm đi xuống mười con nói viên sáng chèo la mặt khó bố na hoàn phán nằm yang, xỉ thọ dưới này cố gắng phiêu อยากเลมดพีนออาบมเลยวยมดอไ่าเมันขสิทีอันชิงวันกะเทวันเนี่ยพอวันไนมันนับสิ่งที่ใดพอกลางวันหลายๆนี่ยมันห้องวัสิบสองชั่วโมงพอตั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยมันนับค่มกันเป็นเช้าสี่ชั่วโมงนี่อมันห้องมันนับหนึ่งวก็มาได้แอ์ผีกู้เขียวเนี่ยมันตั้งถึงหนึ่งวันอะมอกสิบสองชั่วโมงเลยไงเตียบเลียวปาดส่อง Êo nè, bao vật yêu bình, bát bình mũ nè, xong rồi đặc liệu và mộc giải rượu có cái o khu khảo đấy lòng của cái nhóc. Dạ đi mày tới rông ban hay bẩn dí mần à. để thằng lai cảnh đồ mần quí. Cô thiếu vợ, thằng mơi yêu cưng dì cờ, cô cang vợ, thằng bóc cưng hé, dạ thằng mi lòng sức sắc cảnh. เงาลายอิมเศร้าเนี่ยปอป้องสู้เขารับมากใจหนี่เออีนก็เป๋ดาปนนด้ยวาาดกยกันปีนอหัปัญหาอะไรมันเป็ออกมาลอกหลายเทียนเปลี่ยนปังตึกสังสอนการัานคุยเขบาบอกไปฮ็ดตีกู้เขียวทีตีว่าว่าสั่งว่าเขาถูกมือถึงวันให้โตเพื่อนตัวสื่อเทียนยังเป็นเพื่อนเจวาวังผ้าเอาโดนออกมามื่อชาวันให้เดียวเพียวม,ม้ดมือนั่นปีนาเขาเป็นสิ่งของสิ่งให้ยังว่า วิกาเเรียน้นเป็นลูกเป็นเสียงของเสียงห้ยกันเพอะไรไม่ใช่จอมันให้หมอกานนั่นอูกันน่วอัดโตกันนา่วแต่ในมืออยู่ขึ้นอยู่เขาก็อยู่ยำตงนั้นเยอะขาก็ออกมาอันใรกตายก่อนเปลียกโกนันนู้ยังออมาเทพที่สามนั่นนู้อนนั้นเด้มันถึงดูเลยตายย้อนมีกองเฮต่อสู้กันเป๊กิษเป๊กซุ้ลิมซุ้งบลิสึกหานเนี่ยมันหัดตีดหัดตายดีอยยองมาขูมเนย้ ดูหลคน,นเมืองไทยไอ้บ้นหลวงจันบันเนินนั้นเฮียสังอยู่หลายอดอกตี่วันมได้การกนคกณปีนอ่ะมาไอะไรก็มาสร้างตั่น,นสร้าเรืงตัวไห่นใครนี่ก,นกันว่าเข้าอกันนะ้วค้เขียวว่าตีมืออยู่ขึ้นเยอะคว้เขียวว่าเตี่ยมไปดิกมาลิกได้เตีัมมดเตียม,ม,มทั้งแอ้ผีอินโฟมีอะไรขึ้นไล่ก่อนเขาแล้ว่าถอยนยคก็ใจ

เปล,ปลีป่ยนเปลยนยินโงกัก็ะีเข้ามาปญ่งแหน่วยอะไรเนื้นเมือสุก